คุณผู้ชมมาอีกหนึ่งข่าวกันบ้างค่ะ กับเรื่องราวนะคะของอดีตสามีค่ะของน้องน้ำตาลก็คือเป็นลูกสาวของคุณตั๊กมยุรานี่แหละที่ก่อนหน้านี้นะคะมีเรื่องราวดราม่าขึ้นไปก็คือเหมือนเรื่องราวการแยกทางกับสามีที่เป็นชาวต่างชาตินะคะคุณผู้ชมล่าสุดนะคะฝ่ายสามีนะคะของน้ำตาลนี่แหละค่ะเป็นอดีตสามีนั้นเขาก็ได้ออกมาโพสต์เศร้านะคะวันนี้เรานำข่าวนี้มาฝากกันด้วย
อืม น่ารัก
มีการโพสต์ภาพลูกนะคะแล้วก็มีการที่บอกว่าจำพ่อได้ไหมหลังจากที่ถูกฝ่ายหญิงกีดกันไม่ให้เจอลูกนั่นเองคุณผู้ชมตามภาพนี้นะคะเป็นประเด็นร้อนเลยเมื่อสาวน้ำตาลณัชชาลูกสาวบุญธรรมของคุณตั๊กมยุรานี่แหละค่ะประกาศเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเลิกกับอดีตสามีอย่างลูคัสนะคะซึ่งต่อมาน้ำตาลก็ได้ออกมาแฉสามีเป็นชุดเลยทั้งเรื่องเอาผู้หญิงมานอนที่คอนโดเอ่ยใช้เบอร์โทรศัพท์ของคนต่างๆนานารวมไปถึงพฤติกรรมทำร้ายร่างกายก่อนที่ลูคัสเนี่ยก็จะได้โต้กลับด้วยแล้วก็เผยว่าถูกกีดกันไม่ให้เจอลูกซึ่งเรื่องนี้เราก็ได้นำมาได้มาบอกมาเผยแพร่แล้วนะล่าสุดค่ะลูคัสอดีตสามีของน้ำตาลก็ได้โพสต์ภาพลูกชายร้องไห้นะคะพร้อมกับแคปชั่นสุดเศร้านะบอกว่า4 เดือนแล้วจำพ่อได้ไหมพ่อขอโทษลูกไม่กล้าดูรูปเธอทุกวันมันเศร้าจริงๆพ่อคิดถึงลูกตลอดเวลานะคะอันนี้ก็เป็นภาพที่นะก็คือด้วยความที่พ่อก็คงคิดถึงลูกนะคะ already นะคะเขาบอกว่า 4 months already นะคะ
4 เดือนมาแล้วเนาะ
4 เดือนมาแล้วนะคะก็อย่างที่บอกไปก็เป็นความรู้สึกที่พ่อก็คงคิดถึงลูกนะแต่
อื ม โห
ตอนนี้เราคิดว่าคือเรื่องนี้เราไม่ค่อยได้ติดตามมาแต่เราก็คิดว่าแบบเขาจะมีข้อตกลงกันได้ดีระหว่างสามีกับอดีตสามีกับคุณน้ำตาลนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราอยากจะให้แบบว่าให้เป็นครอบครัวอาจจะมีข้อตกลงกันให้ได้เจอกันบ้างคุยกันหลังบ้านสักนิดนึง
ใช่ ให้คุยกันหลังบ้านเนาะ